วิธี เลื่อนหน้าและถอยหลังของ การดูวิดีโอในกล่อง AIS Playbox นะครับ สมมุติผมเข้า Top Gun อันนี้ อ่า อันนี้ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เรากดปุ่มตรงโอเคเนี่ย มันจะขึ้นมา ข้างหน้าที่ ตรงพอสนี่นะครับ ตัวขีดสีเหลือง กดโอเคทีหนึ่งแล้วก็ให้เราเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นมันจะไปอยู่ตรงเนี้ยฮะเรามองไม่เห็นหรอก แล้วเรากดปุ่มขวามือค้างไว้ เนี่ย ค้างไว้ก็จะเดินหน้า แล้วถ้ากดซ้ายมือค้างไว้ มันก็จะถอยหลัง เนี่ยฮะคือมันสำคัญที่ตำแหน่งเนี่ยเราเลื่อนซ้ายขวา แต่เรากดขึ้นไป ที่ตรงจุดสีเหลืองเนี่ยนะครับ โอ้ย พอกดกดขึ้นไปตรงให้มันอยู่ตรงแถบสีเหลืองเนี่ย แล้วเราก็กดขวามือค้างไว้ เพื่อที่จะเลื่อน เดินหน้า นะครับ แล้วก็ซ้ายมือเพื่อที่จะถอยหลัง แค่นี้เองนะครับ